Tusen takk for gave. Og tusen takk for you love me. จริงๆไม่ต้องมีอะไรหรอก แค่รักกันทุกวันก็พอแล้วเนาะทุกคน น้องโซเฟียทำให้คุณแม่นะคะ เค้กชื่ออะไรคะลูก
Pavlova.
พอรู้ป่ะอืม
Vær så god.
Tusen takk ขอบคุณค่ะ
<laughs> Så han jo med, da.
ขอบคุณค่ะ Kastemann i dag.
Ja.
Ja.
Det er fordi at jeg sneik meg. Hva det var det her?
Den biff กระเพรา
Ja.
Du må si til henne at jeg har den i dag.
Det kommer nok.
Sånn. Tusen takk. Og god helg.
Ja, likeså. Ha det.
Ha det bra. Heia. Vær så god.
Hva du har på menyen i dag?
I dag har jeg kjempegod meny. Jeg har kylling panang curry. Jeg har kylling med nøtter, biff i østersaus og biff กระเพรา stack.
Ja, jeg kan ta sånn der kylling i karri.
Ja.
Ja.
Sånn lunsj. Sånn. Tusen takk.
Ja, takk skal du ha.
God helg.
Ha det. God helg.
Mm.
Ok,
Vil du ha saus til? Ja. Du kan gjøre det. Ja. Tusen takk. Ha det bra. Heia.
Har du innbakt kylling med
Ja da.
ris og
Saus med nøtter eller uten?
Uten.
Ja. Tusen takk. Ha det. God helg. Hei. Vil du ha kylling med nøtter eller biff i østersaus?
Ta biff.
Ja. Ikke så mye i dag, det er kjempesterk. Tusen takk. God helg. Ha det. เปิดร้านปุ๊บลูกค้าเข้าปั๊บเลยวันนี้ สวัสดีแฟนคลับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้นอร์เวย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะ ก็มาพบมาเจออีกแล้ววันนี้วันที่หนึ่งเมษายน วันศุกร์วันที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็ มาทำงานเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ก็เดี๋ยวคอยไปดูกันตอนเย็นนะคะ ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นิดๆหน่อยๆเนาะ ของครอบครัวเรานะคะ ก็ไม่ได้ฉลองอะไรหรอกค่ะ อาทิตย์นี้ก็ไม่ได้ไปหาคุณลุงด้วยเพราะว่าพี่แฟรงก์ก็ยังไม่สบายยังไม่หายดีเท่าไหร่ก็เลยไม่อยากจะออกไปไหนนะคะ ก็เลยจะอยู่บ้านนะคะ ส่วนมากจอยจะทำงานคนเดียว แล้วก็ ขายคนเดียว จัดการคนเดียว เตรียมของคนเดียวนะคะ จอยก็จะมีเทคนิคเฉพาะตัวนะคะ เทคนิคของจอยแล้วก็ การรับมือว่าจะไม่ให้ลูกค้ารอนานก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ในคลิปต่อๆไป แต่วันนี้จอยจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ ทุกคน จอยก็จะ มาตอนเช้าเลย จอยก็จะมาเตรียมของจอยก็จะรู้ จอยจะจัดการไว้ก่อนว่าเออวันนี้จอยจะทำเมนูอะไร นะคะ แล้วก็เราก็มาถึง สิ่งที่จ้องจอยต้องทำก่อนเลยก็คือผัดไส้ปอเปี๊ยะ เพราะปอเปี๊ยะจอยจะทำ ทุกวันสดทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนเหลือจอยก็จะใส่ช่องแข็งไว้ แล้วพวกอาหารตามสั่งอย่างเงี้ยค่ะ สามที่จอยมีสามช่องอย่างเงี้ยค่ะทุกคน จอยก็จะทำไว้นะคะ ทำไว้ก่อนเลยก่อนที่จอยจะเปิดร้าน ทำไว้แบบ ให้เสร็จเรียบร้อย ลูกค้ามาถึงจอยก็ตักราดข้าวให้เลยนะคะ ส่วนของทอดปอเปี๊ยะทอดไก่ทอดพวกนี้ไก่ทอดก็จะทำให้ดูไว้ประจำอยู่แล้วนะคะว่าทอดไว้ให้สุกครึ่งหนึ่งนะคะพอลูกค้ามาสั่งจอยก็จะทอดอีกรอบหนึ่งก็จะสุกพอดีปอเปี๊ยะก็จะทอด ไว้ก่อนที่ลูกค้าจะมาประมาณห้าชิ้นหรือสิบชิ้น นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยว เทคนิคหรือว่าการจัดการคร่าวๆเอ่อโดยละเอียดเดี๋ยวจอยจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปถ้าจอยมีเวลานะคะ Jeg tror du klarer alt.
Ja da.
Ja.
Det er så godt det kunne
Hvor mange varer tenker du?
Fem.
Fem. Mm, ris og salat.
Ja.
Ja. Sånn. Trenger du kvittering? Tusen takk. God helg.
Skal du ha god helg.
Saus med nøtter til alle. Ja.
Sånn. God helg. Ha det.
Ha det. Gratulerer med dagen.
Tusen takk. Ha det.
Ha det bra.
God helg. ลูกค้าก็มาร่วมอวยพรวันเกิดให้ด้วยนะวันนี้ บอกอายุเท่าไหร่แล้ววันนี้ สามสิบ สี่สิบสามแล้วค่ะ แก่ขึ้นอีกหนึ่งปี อุ้ยทุกคน อาหารตรงนี้หมดแล้วนะ หมดเกลี้ยงแล้วจ้า หมดเกลี้ยงตั้งแต่บ่ายสามวันนี้ หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้ว เหลือแกงพะแนงประมาณสองสามกล่อง ขอให้หมดหน่อยเหอะ แล้วก็ไก่ก็เนี่ย ไก่ก็เหลือประมาณนี้ แล้วก็ปอเปี๊ยะก็เหลือเยอะอยู่นะคะวันนี้ ของทอดออกก็ออกเรื่อยๆ แต่ออกไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อวานเนาะวันนี้เนาะ ก็ยังไม่ถึงเวลากลับบ้านก็ขายต่อไป Hello.
Hei.
Vær så god.
Fire vårruller.
Ja.
Bare det.
Bare det.
Med saus.
Mm.
Uten nøtter. Mm.
Uten nøtter.
Ja. Mm.
Vær så god. Ja.
<laughs> Sausen, ja.
Fredagssnacks. Tusen takk.
Takk, takk. Takk. Ha det.
Og god helg.
God helg.
บรรยากาศวันนี้ วันนี้มีทางเดินตรงนี้ไปแล้วนะ เมื่อวานไม่มีเลยนะคะ วันนี้รถเยอะมากนะคะทุกคน รถเยอะอยู่นะวันนี้ หน้าร้านหน้าตลาดอะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังร้านบ้างดีกว่า โหทุกคนดูหิมะตรงนู้นอะ เยอะมากอะ กองเบ้อเร่อเลย ลมอยู่นะคะวันนี้ลมอยู่หนาวลมอยู่นะวันนี้ ประกาศบรรยากาศวันนี้ก็โอเคอยู่นะคะทุกคน นี่ อาหารตรงนี้ก็หมดแล้วนะคะ แกงพะแนงวันนี้ทำเหลือนิดนึงนะคะเหลือประมาณ สองสาม กล่องเนี่ยแหละค่ะทุกคน ก็ หวังว่าจะหมดนะคะ ตื่นเต้นจังเลยวันนี้กลับไปถึงบ้านจะได้อะไรเนาะของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดจากคุณสามีกับลูกสาววันนี้สามี Tusen takk for gave. Og tusen takk for
Gubben.
you love me. <laughs> ขอบคุณบอกขอบคุณพี่แฟรงค์สำหรับความรักความห่วงใยแล้วก็ขอบคุณสำหรับ เอ่อของขวัญวันเกิดเล็กๆน้อยๆนะคะจริงๆไม่ต้องมีอะไรหรอกแค่รักกันทุกวันก็พอแล้วเนาะทุกคนแต่ว่าพี่แฟรงค์เขาก็อยากให้เล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้เขาก็แต่งตัวหล่อชนะ <laughs> แจ็คกี้ป๊าป๊าจะไปไหนแล้วก็วันนี้นะคะน้องโซเฟียก็จะทำเค้กนะคะแล้วก็จอยก็โทรศัพท์ให้คุณลุง มาที่บ้านนะคะก็มาฉลองนิดๆหน่อยๆดื่มนิดๆหน่อยๆแล้วก็คุณลุงก็
Må må gå og filme.
แล้วก็คุณลุงก็จะนอนที่บ้านจอยคือค้างบ้านจอยคืนหนึ่งนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะทำอาหารไทยอะไรให้แกทานเป็นอาหารเย็นพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้จอยทำงานเนาะจอยไม่ได้มีเวลาทำ
Se der. Se. Se.
อาหารให้ครอบครัวทานเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ได้
Se der.
ทำงานเดี๋ยวจะมาทำ
Se der. Se der.
อาหารให้ครอบครัวทานเดี๋ยวทำอะไรก็เดี๋ยวจะจะลงคลิปให้ดูแล้วกันนะ คะ
Se der. Ja.
ก็วันนี้ก็เลิกงานมาก็ วันนี้ยอดก็โอเคอยู่นะคะ ยอดประมาณ เก้าพัน กว่าโครนนะคะวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะวันศุกร์เนาะ ก็ ยอดก็ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละค่ะ เมื่อวานอย่างที่บอกก็ไม่คิดว่าจะได้ยอดเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณพี่แฟรงค์ที่อุตส่าห์ไปตักหิมะออกให้ ถ้าเกิดพี่แฟรงค์ไม่ช่วยตักหิมะก็ไม่ได้เข้าไปในร้านแล้วก็ไปทำอาหารขายให้ ให้ลูกค้าเนาะแต่จริงๆก็ขอบคุณลูกค้าด้วยแหละที่ เข้ามายังไงก็ เอ่อหิมะ หนาขนาดไหนก็ยังแบบว่าเข้ามาซื้อกันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปให้ดูว่าน้องโซเฟียทำอะไรนะคะ ให้ให้แม่เนาะทุกคน น้องโซเฟียแม่ถ่ายคลิปได้ไหมลูก น้องพี่แฟงยังไออยู่ <laughs> พี่แฟงยังไออยู่ก็ขอบคุณนะคะอืมหอมมากเดี๋ยวเดี๋ยวลองฉีดก่อนว่า เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นน้ำหอมแบบไหนนี่ค่ะ ของยี่ห้อนี้นะคะ ทุกคนนี่ยี่ห้อนี้นะคะ หอมมากเลย อืมฉีดอีก นิดเดียวพอเปลือง เพราะว่ามันแพง <laughs> expensive <laughs> ขวดเนี้ยสามสิบมิลลิลิตร เองทุกคนแค่ แค่สามสิบมิลลิลิตร เอง ตั้งสี่ร้อยเกือบห้าร้อยโครนอะทุกคน แบบแพงมาก ห้าร้อยโครนเป็นเงินไทยก็ประมาณ เอ่อ ประมาณคุ้มเมียพอไทย
To tusen baht.
เออ ประมาณ สองพัน บาทค่ะทุกคนขวดเนี้ยสอง สามสิบมิลลิลิตร เองเนาะทุกคนเนาะไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็นิดนิดหน่อยหน่อยๆเป็นกำลังใจเป็นแบบว่า ให้กันในวันพิเศษนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกทุกๆคำอวยพร แล้วก็ ทุกๆเอ่อคอมเมนต์นะคะ ทุกคนก็จอยอ่านทุกๆคอมเมนต์กดหัวใจให้ทุกคนนะคะจอยอาจจะไม่ได้ตอบ เขียนเอ่อตอบไปทุกคนแต่ว่าก็ก็กดหัวใจให้ทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวไปให้ดูว่าน้องโซเฟียทำอะไรนะคะลูกสาวแม่ หนู หนูสวัสดีนะคะลูก สวัสดีค่ะ น้องโซเฟียวันนี้น้องโซเฟียจะทำเค้กให้แม่นะคะ ก็จะมีเอ่อพวก ใส่ พวกอะไรอะพวกผลไม้ สดต่างๆนะคะ อันนี้บลูเบอรี่ลูกใหญ่มาก <laughs> บลูเบอรี่น้องจะใส่บลูเบอรี่แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ ใส่กีวี อันนี้เป็นลูกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ชื่ออะไรไม่รู้ เนาะ อืมน้อง น้องโซเฟียกำลังอบ อบขนมปังอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องมาแต่งหน้าเดี๋ยวจะจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคนคือเค้กของน้องโซเฟียทำให้คุณแม่นะคะ เค้กชื่ออะไรคะลูก
Pavlova.
พอรู้ป่ะ
Mhm.
อืม เค้กพอรู้ป่ะนะคะทุกคน น่ากินสุดๆเลย ก็จะเป็นเค้กอันนี้จะเป็นเค้กที่ขึ้นชื่อของประเทศรัสเซียนะคะทุกคน นี่น้องก็จะแต่งใส่ prop ใส่อะไรของเขานิดๆหน่อยๆแม่ไม่เคยทำเป็นหรอกนะคะ แม่ทำเค้กไม่เป็น <laughs> เวลาอยากกินเค้กก็ให้น้องโซเฟียนี่แหละทำน้องเขาทำเค้กแต่งเค้กเป็นตั้งแต่อายุเล็กๆเลยนะคะ อายุเจ็ดหกเจ็ดขวบน้องก็ทำเป็นแล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะอยู่กับคุณย่าคุณย่าก็จะพาช่วยพาเอ่อพาทำเค้กทำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็เดี๋ยวพี่แฟรงก์ก็ต้มกาแฟนะคะ นี่พี่แฟรงก์ต้มกาแฟแล้วนะคะ ก็จะชวนเพื่อนพี่แฟรงก์มาคนนึงแล้วก็คุณลุงก็จะมานะคะ คุณลุงกำลังเดินทางมาเนาะ น่ากินมาก เดี๋ยวไปรอชิมด้วยกันนะคะทุกคน ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
Ferdig?
คุณลุงมาแล้วนะคะทุก
Klar?
ค
Nå, se.
น คุณลุงมาแล้วค่ะ
Vær så god.
ดูสิค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> Så han imellom.
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ดูสิคืออะไร อุ้ยแกซื้ออะไรให้เนาะโอ้โอ้โอ้หนูก็จะเอาเหรอแจ็คกี้ โอ
Da fikk hun også sokker, så ikke du fryser på fotene.
้ย ยะคุณลุงซื้อถุงเท้าให้นะคะทุก คน แกบอกว่าจะได้ไม่
Jeg regner, jeg regner med du hadde tenkt det.
หนาวเวลา ใส่ทำงาน
Å, slår det av?
เอาไว้ใส่ทำงาน ขอบคุณนะคะ
Vær så god.
ขอบคุณค่ะ
Takk for det. Eller noe.
ตอนนี้น้องโซเฟียกำลังจัดโต๊ะแล้วก็เตรียมจานกาแฟจานเค้กนะคะ เดี๋ยวจะเอาเค้กมาวาง แล้วก็รอเพื่อนป๊าป๊าแล้วก็คุณลุงมากินเค้กด้วยกันนะคะ
Oi, der står den.
นี่
Ja, se der.
คนดูสิ น่ากินมาก
Också till gubben.
ก็เป็นคานิกดูทาเช่
Nej.
โอเค เอาให้ เอาให้สามีก่อนสามีบอกว่าให้สามีหน่อยให้สามีหน่อย โอ้น้องโซเฟียทำไมเก่งจังเลยคะลูก
Jeg vet ikke.
Har du rota den til?
<laughs>
Mamma, jeg lagde så fin kake, og så nå tok du og rota til den kaka.
พอไหมป๊าป๊า
Jeg holder, holder litt, så jeg kan ikke.
อืมอ่ะหนูโซเฟีย โอ้แก
Lov bare. Onkel satt og filmer hele tida.
อยู่อืมอร่อย อร่อยมากทุกคน อืม
Mm. Ja, det kan.
Ja.
<laughs>
อร่อยมากๆ
Jeg er god.
ขอบคุณสำหรับเค้กวันเกิดนะคะลูกสาว
Mm.